สำหรับหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นคุณผู้ชม 234 ตารางวา 270 ตารางเมตรนะครับ ใหญ่ๆเลยพื้นที่จอดรถจอดได้ 3-4 คันนะครับ ที่สำคัญหลังนี้เนื้อที่เยอะนะ เยอะมากๆ 200 กว่าตารางวาใกล้เซ็นทรัลด้วยนะครับ จากตัวเซ็นทรัลมาประมาณ 5 นาทีนะฮะ อยู่เส้นเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนี่เอง บ้านหลังใหญ่ๆ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ รวมถึงมีห้องโถงขนาดใหญ่ ห้องครัวห้องทานข้าว แยกไว้อย่างเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชอบบ้านที่มีสนามหญ้ากว้างๆนะ อาจจะมีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ มีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นเลยนะฮะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีลูกๆเรียนแถวๆในเมืองนะ หลังนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ให้วิ่งเล่นนะครับทำกิจกรรมต่างๆในบริเวณบ้านด้วยนะครับ และรวมถึงด้านหลังนะฮะมีสระว่ายน้ำใหญ่ๆให้ด้วยนะคุณผู้ชม เราจะซื้อไว้อยู่อาศัยหรือซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ดีนะครับ เพราะว่าหลังนี้ราคาไม่แพงนะฮะ ลดจากราคา 13 ล้านกว่า เหลือ 11,190,000 บาทเท่านั้น ราคาที่ดินแถวนี้ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าซื้อหลังนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยปกตินะฮะถ้าไซส์นี้ราคาก็จะประมาณอยู่ที่ 15 ล้านขึ้นไปนะครับ แล้วทำไมหลังนี้ถึงราคานี้ล่ะนะฮะเราก็ต้องแจ้งจุดข้อเสียให้กับคุณผู้ชมได้ทราบได้ด้วยนะครับ เนื่องจากหลังนี้นะฮะด้านหลังของตัวบ้านนะติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับคุณผู้ชมสังเกตบนหลังคานะฮะ มีสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับแต่ว่าไม่ได้พาดผ่านตัวบ้านนะพาดผ่านบริเวณข้างๆบ้านก็ถือว่าใกล้แหละนะฮะอันนี้คือจุดข้อเสียเลยที่ทำให้บ้านหลังนี้ราคาไม่สูงนะครับคุณผู้ชม สระว่ายน้ำของเขาเป็นสระใหญ่ๆนะฮะอันนี้ว่ายออกกำลังกายได้สบายๆนะครับมีพื้นที่สนามหญ้าทั้งบริเวณด้านข้างแล้วก็พื้นที่สวนด้านหลังด้วยนะคุณผู้ชม ไม้ผลต่างๆก็มีไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่ซีเรียสนะเรื่องสายไฟฟ้าแรงสูงอาจจะต้องผ่านไปก่อนแต่ถ้าหากว่าเฮ้ยอยากจะเห็นบ้านก่อนอยากจะดูบ้านก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ ที่ชอบก็คือตัวทำเลของเขานะฮะติดกับเส้นเชียงใหม่ดอยสะเก็ดเนี่ยมันกว้างๆเลยนะครับ ใกล้ๆก็จะมีตลาดสามแยกนะคุณผู้ชมเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับโครงการนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับคุณผู้ชม บางส่วนบางจุดนะครับเขาก็ปูเป็นสนามหญ้านะฮะเพื่อที่จะให้บริเวณรอบๆบ้านนั้นเป็นมีพื้นที่สีเขียวเยอะๆนะครับ ด้านในนะครับคุณผู้ชมมีพื้นที่รับแขกพื้นที่ดูทีวีนะครับถือว่าเป็นส่วนที่กว้างขวางโอโถงเลยนะฮะทางด้านนี้คุณผู้ชมจะปรับ ตกแต่งนะครับหรือจะ built-in ตกแต่งใหม่สามารถทำได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าหากไม่ซีเรียสนะคุณผู้ชมก็อยู่ทั้งอย่างนี้ก็ได้ พื้นที่ชั้นล่างนั้นกว้างๆเลยครับคุณผู้ชม สำหรับพื้นที่โซนทานข้าวนะครับจะอยู่ทางด้านนี้นะฮะจุดนี้ยังมีประตูนะครับเชื่อมไปหาบริเวณสวนด้านข้างด้วยนะครับเลยไปถึงจะเป็นตัวของครัวนะฮะ โซนรับประทานอาหารนะครับก็โล่งๆโปร่งๆนะคุณผู้ชม เป็นบ้านรุ่นสมัยก่อนเนี่ยก็ อาจจะ ปรับนิดนึงนะครับหรือตกแต่งเสริมได้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นครัวใหญ่ๆนะคุณผู้ชม สำหรับตัวครัวนี้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมีไว้ให้ครบตู้บิวอินเก็บของนะครับรวมถึงตัวโต๊ะไอ้เคาน์เตอร์นะเป็นตัวเคาน์เตอร์หินนะครับมีความคงทนแข็งแรงนะฮะด้านหลังนะครับด้านหลังก็เชื่อมมาจุดซักล้างซักผ้าต่างๆนะครับมีพื้นที่สำหรับซักผ้า ตากผ้ากลางแดดแล้วก็ตากผ้าในร่มได้นะครับยิ่งช่วงนี้นะครับบ้านเราเนาะฝนตกหนักเยอะนะครับถ้ามีพื้นที่ที่เราตากผ้าในร่มได้นะครับก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับด้านหลังบ้านกว้างๆนะฮะตรงนี้ปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆเสริมได้นะครับมีพื้นที่เหลือๆเลย ในส่วนของชั้นล่างนะครับนอกเหนือจากพื้นที่โถงต่างๆแล้วนะครับ เขายังมี ตัวห้องนอนนะครับที่อยู่ชั้นล่างด้วยนะฮะ ซึ่งตัวห้องนอนนั้นจะหันมาทางด้านนี้คุณผู้ชม สามารถเข้ามาจากฝั่งโรงจอดรถได้เช่นกันนะครับ ตรงมุมนี้ห้องเก็บของใหญ่ๆอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับที่อยู่ชั้นล่าง ห้องนี้ก็ใช้ปรับเป็นห้องทำงานต่างๆได้นะครับ ห้องน้ำนะฮะอยู่ติดๆกันเลยนะครับ ซึ่งห้องนี้เขาให้เป็นอ่างอาบน้ำมาด้วยนะครับ ห้องนี้ก็ใช้ได้ทั้งแขกนะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านนะก็ใช้ได้ร่วมกันนะครับ เครื่องทำน้ำร้อนตัวใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม ในส่วนของตัวชั้น2นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มห้องนอนนะฮะนอกจากตัวห้องนอนแล้วนะครับ ในมุมนี้ยังสามารถตั้งเป็นชุดโซฟานั่งเล่นได้นะครับ หรือคุณผู้ชมอาจจะปรับเป็นห้องพระได้ แต่ผมว่าถ้าปรับเป็นห้องพระเนี่ยอาจจะต่ำกว่าพื้นที่ห้องนอนคงไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นมุมนั่งเล่นต่างๆ หรืออาจจะเป็นมินิบาร์มินิครัวนะครับ อยู่ชั้น2นะฮะซึ่งบ้านของชาวต่างชาติเขานิยมทำกันนะครับ เราก็สามารถปรับทำตรงนี้ได้นะฮะ ในส่วนของห้องนอนนะครับ ก็จะไล่เรียงกันตามฝั่งนี้เลยคุณผู้ชม ตัวห้องนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ๆ ได้ทั้งวิวหน้าบ้านแล้วก็วิวสวนด้วยนะครับ บ้านดั้งเดิมนะฮะพื้นเขาจะใช้เป็นพื้นไม้ปาเก้นะยังใช้งานได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมจะใช้พื้นเดิมนี้ก็ได้ ถ้าปรับให้สวยขึ้นก็ปูพื้นใหม่ ก็ปูทับไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาวัสดุต่างๆไม่ค่อยแพง แล้วก็ปูง่ายด้วยนะครับ ห้องนอนใหญ่ของเรานะฮะมีอ่างอาบน้ำใหญ่ๆ เครื่องทำน้ำร้อนนะครับ พื้นที่อาบน้ำต่างๆนะครับ มีไว้ให้ครบเลยนะฮะคุณผู้ชม ห้องน้ำลักษณะนี้นะครับ แข็งแรงมากคุณผู้ชม และยิ่งเป็นกระเบื้องรุ่นนี้นะเขาจะไม่มีซีดนะ ก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ สวยด้วยนะคุณผู้ชมเข้ากับตัวบ้านดีนะครับตัวพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งต่างๆ ทุกอย่างก็แยกไว้อย่างชัดเจนนะคุณผู้ชม ห้องต่อไปก็อยู่ติดๆกันเลยนะครับ เหลือแค่คุณผู้ชมเอาเฟอร์เข้านะก็พร้อมอยู่นะครับบ้านสภาพดี นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังเช่าบ้านอยู่นะครับเช่าบ้านราคาสูงๆผมว่าหลังนี้อาจจะเป็นตัวเลือกนะแทนที่จะเอาเงินไปเช่าราคาสูงๆนะครับหลังนี้ก็ยังอยู่ได้ นะฮะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะห้องน้ำห้องนี้นะครับก็ใช้ สำหรับ2ห้องนอนเล็กข้างบนนะครับ เสร็จจากห้องนี้เราไปห้องสุดท้ายกัน สนใจนะครับนัดชมได้ทุกวันนะครับ แต่ว่าต้องนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะเผื่อเราไม่อยู่นะครับ ก็สามารถเข้าดูได้ทำเลดีฮะทำเลดีนะครับแถวแถวตลาดสามแยกนี่เองนะครับ ไม่ไกลนะไม่ไกล ก็ฝากคุณผู้ชมสำหรับหลังนี้นะครับ234 ตารางวาราคาเพียง 11,900,000 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ต้องกราบลาทุกท่านแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ